วันพุธที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นางเกล็ดดาวสุวรรณบาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมประชุมเตรียมการจัดงานวันครูครั้งที่ 66 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในหัวข้อแก่นสาระทีม คือพลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล วันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางเกล็ดดาวสุวรรณบาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ลงพื้นที่ตรวจราชการและตรวจเยี่ยม โรงเรียนศูนย์ปางมะผ้าในโครงการตามพระราชดำริ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เวลา 14 นาฬิกา ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านทุ่งหลวงวัฒนาคาร และโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 เวลา 9:30 น.ร่วมประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 เวลา 10:30 น.ร่วมรับฟังงานเสวนา โอมิครอนร้ายจริงหรือถึงต้องปิดโรงเรียน เวลา 13:30 น.เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา นายวิชาญเหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการจัดทำแผนขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 เวลา 6 นาฬิกา นายเรืองยศ ปันสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กำหนดเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยม และติดตามงานโครงการตามพระราชดำริ ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน เวลา 13 นาฬิกา เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมของโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา นายเรืองยศ ปันสิริ นายศักดิ์สิทธิ์สุภศร และนายวิชาญเหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เดินทางไปร่วมต้อนรับ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.อัมพร พินาสา วันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ลงพื้นที่ตรวจราชการ เพื่อติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนศูนย์ปางมะผ้าในโครงการตามพระราชดำริ วันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา นางเกล็ดดาวสุวรรณบาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 นายศักดิ์สิทธิ์สุภศร นายวิชาญเหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมเป็นเกียรติ และแสดงความยินดีในโอกาสที่นายไพศาลที่รัก รองศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ย้ายไปดำรงตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี วันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางเกล็ดดาวสุวรรณบาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 นายเรืองยศปานสิริ นายศักดิ์สิทธิ์สุภศร และนายวิชาญเหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมงานวันครูครั้งที่ 66 ประจำปี 2565 ในหัวข้อแก่นสาระทีม คือพลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล วันจันทร์ที่ 17 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ประธานในการประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายวิชาญเหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการโรงเรียนคุณภาพ ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 กับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขุนยวม และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพัฒนา เวลา 14 นาฬิกา นายศักดิ์สิทธิ์สุภศร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เป็นประธานในการประชุมพิจารณาโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำบัญชี 2565 ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา วันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ประธานในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1 ปี 2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันพุธที่ 19 มกราคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา ประชุมเตรียมความพร้อม การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคล เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2564 ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เวลา 13:30 นาทีนายเรืองยศ ปันสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจ เกี่ยวกับการดำเนินการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 เวลา 8:45 นาทีประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการเสริมสร้างสมรรถนะด้านการเงิน การบัญชี และการพัสดุ ประจำปีงบประมาณ 2565 วันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ร่วมประชุมทางไกลผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เพื่อพัฒนาบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในสถานะผู้นำเข้าข้อมูล โครงการระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ เวลา 15 นาฬิกา ประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม รับคณะตรวจเยี่ยม โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย วันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 เวลา 9:30 นาทีนายวิชาญ เหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษา วันอังคารที่ 25 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายเรืองยศ ปันสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 และนายวิชาญ เหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 นำคณะทำงานการตรวจติดตามตรวจเยี่ยม โรงเรียนในโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย สภากาชาดไทย ลงพื้นที่ติดตาม ตรวจเยี่ยม โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ห้องเรียนบ้านห้วยฮี เวลา 9:30 นาทีนายศักดิ์สิทธิ์สุภสร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมเป็นกรรมการประเมิน คัดเลือกนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับกลุ่มจังหวัดที่ 8 วันพุธที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายวิชาญ เหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 นำคณะทำงานจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ของโรงเรียนร่มเกล้าปางตองในโครงการตามพระราชดำริ วันพฤหัสบดีที่ 27 มกราคม 2565 เวลา 9:30 นาทีนายวิชาญ เหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำเดือนมกราคม 2565 วันศุกร์ที่ 28 มกราคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา 15 นาที นายวิชาญ เหล่าจันอัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เป็นประธานในพิธีเปิด กีฬากรีฑาสีดอกบัวเกม ครั้งที่ 36 โรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน วันศุกร์ที่ 28 มกราคม 2565 นายเรืองยศ ปันสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ลงพื้นที่ นิเทศกำกับติดตาม ผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 วันจันทร์ที่ 31 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายศักดิ์สิทธิ์ สุภสร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ร่วมประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ครั้งที่ 1 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เวลา 14 นาฬิกา นายศักดิ์สิทธิ์ สุภสร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ พิจารณาโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ที่มีความเหมาะสม ได้รับทุนอุดหนุน เพื่อโครงการด้านการกุศลของสมาคมราชกรีฑาสโมสรครั้งที่ 1